นายสายสินเกตคำขวาประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตดอกอัญชันออร์แกนิกเชิงพาณิชย์ตำบลเสือโก้กบ้านธารทิพย์ตำบลเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามได้นำทีมงานซีซีนิวขีดไลท์เดินเยี่ยมชมแปลงปลูกอัญชันและกระเจี๊ยบออร์แกนิกพร้อมกับชมกรรมวิธีการเก็บดอกอัญชันตัดดอกกระเจี๊ยบและวิธีการตากแห้งอบแห้งเพื่อส่งผลผลิตออกสู่โรงงานจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทางกลุ่มได้เป็นอย่างดีโดยนายสายสินเกตคำขวาประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตดอกอัญชันออร์แกนิกเชิงพาณิชย์ตำบลเสือโก้กได้บอกว่าจุดเริ่มต้นในการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตดอกอัญชันออร์แกนิกเชิงพาณิชย์ตำบลเสือโก้กเกิดจากการสนับสนุนจากทีมนักวิจัยคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเข้ามาส่งเสริมการปลูกดอกอัญชันออร์แกนิกเชิงพาณิชย์พร้อมกับช่องทางการจำหน่ายผลผลิตเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชนผู้สูงอายุมีงานมีอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้นสำหรับอัญชันที่ทางกลุ่มนำมาปลูกเป็นอัญชันพันเทพรัตน์ไพลิน 63 ดอกสีม่วงมีสารสมุนไพรหลากหลายพร้อมกับทางกลุ่มยังได้ส่งเสริมให้สมาชิกได้ปลูกกระเจี๊ยบควบคู่กันไปด้วยซึ่งมีทั้งหมด 3 สายพันธุ์ก็คือพันธุ์ซูดานศรีสะเกษ 12 ซึ่งเป็นแปลงที่กำลังทดลองขยายพันธุ์เพื่อแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ให้กับสมาชิกได้นำไปปลูกควบคู่กับอัญชันโดยกระบวนการปลูกพืชสมุนไพรทางสวนเน้นการปลูกในระบบออร์แกนิกปลอดจากสารเคมีสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตดอกอัญชันออร์แกนิกเชิงพาณิชย์ตำบลเสือโก้กได้ก่อตั้งและดำเนินการปลูกพืชสมุนไพรส่งโรงงานมานานกว่า 5 ปีแล้วส่งผลให้สมาชิกผู้สูงอายุในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากการทำนาสมาชิกในกลุ่มมีความสุขมีรอยยิ้มและได้ทำกิจกรรมปรึกษาหารือกันและแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเกิดความรักใคร่สามัคคีกันกลายเป็นกลุ่มอาชีพที่เข้มแข็งและมีความยั่งยืนต่อไปครับ
ครับเอาเป็นจั่งใดหลังจากว่าเราได้เรียนมารวมกลุ่มกันเนาะ เฮ็ดผลิตภัณฑ์พวกสมุนไพรดอกอัญชันนี่ครับ
ครับก็ถือว่า กลุ่มมีรายได้นะครับพี่น้องหลังจากการเก็บเกี่ยว
ครับ
หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วหรือช่วงตอนเช้าเฮาได้เข้าสวน
ครับ
สมุนไพรนะครับสมุนไพรก็ใส่ใจในคุณภาพอยู่แล้ว นะครับก็มีความสุขดีนะครับสมาชิกเขาจะมาร่วมกัน อยู่ ทุกอาทิตย์ที่จะมาขายนะครับได้ถามข่าวได้ถามทุกข์แล้วก็มีรายได้นะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ครับ
แต่ผู้สูงอายุก็จริงๆแล้วผู้สูงอายุนะครับ หลังจากได้เงินเดือนผู้สูงอายุแล้วท่านมีรายได้เสริมตัวนี้นะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีความสุขนะครับได้ทักทายกัน ได้กินข้าวร่วมกันหลังจากขายอัญชันแล้วนะครับก็ปรึกษาหารือกันว่า อัญชันเจ้าเป็นจังไดนะครับของข่อยดีบ่กันนี้ครับเขาก็ได้เป็นแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแล้วก็มีรายได้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับอันนี้คือ ความที่ คืบหน้าของพี่น้องนะครับผู้สมาชิกเข้านะครับ
ครับ
ถึงมีความสุขดีนะครับพี่น้อง
ครับ
ตอนนี้กำลังปรึกษาหารือกับทางคณะกรรมการกลุ่มเขาจะขยาย เครือข่ายนะครับ ผู้ที่ปลูกอัญชันนะครับ เพื่อจะนำส่งข้างโรงงานนะครับ
ข้างนอกนำ
ข้ามนอกน้ำนะครับ
อ๋อ
เอาประจำกัดบ่ว่าที่เป็นตำบลอื่น
ครับ
หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอื่นๆจะปลูกกะ
ครับ
สามารถติดต่อมาได้นะครับเขามีเมล็ดพันธุ์ให้นะครับผม